ได้เวลาที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพ-นครสวรรค์ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษ ทั้งในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้ ให้ผู้โดยสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ข้ามไปใช้การโดยสารที่สถานี กลางบางซื่อทางประตูที่ ห้า ค่ะ ขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อแห่งนี้ค่ะ